ปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์โคจรมาใกล้โลกที่สุดในรอบปี 2568 หรือที่เรียกว่าซูเปอร์มูน super moon จะมีขึ้นติดต่อกัน 3 ครั้งในช่วงปลายปี โดยครั้งที่ดวงจันทร์จะอยู่ใกล้โลกที่สุดที่ระยะห่างจากโลกน้อยที่สุด คือ 1. ดวงจันทร์ใกล้โลกที่สุด จุดเพริจี ดวงจันทร์จะโคจรเข้าใกล้โลกที่สุด ไม่ว่าจะเป็นจันทร์เต็มดวงหรือไม่ก็ตาม ในวันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 19:38 น.ระยะห่างประมาณ 359,819 กิโลเมตร สอ ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุด super full moon สำหรับปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี super full moon ซึ่งเป็นครั้งที่คุณจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงที่ใหญ่และสว่างที่สุดในปีนี้ คือ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:19 น.นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ซูเปอร์มูนที่น่าสนใจอีก2ครั้งในช่วงปลายปี วันที่ 7 ตุลาคม 2568 full supermoon วันที่ 4 ธันวาคม 2568 full supermoon ดังนั้น หากคุณหมายถึงช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกที่สุดโดยรวม คือวันที่ 25 ตุลาคม 2568 แต่ถ้าหมายถึงช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวง และใกล้โลกที่สุด คือวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ครับ